สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ Poppy อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ Poppy นะคะจะมาอัปเดตนะคะ โครงการตามที่รัฐบาลค่ะ ได้ประกาศไว้นะคะ เป็นโครงการคนละครึ่งค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ตอนนี้มีอัปเดตมาแล้วค่ะ ซึ่งเวลาการเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็เริ่มวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ สองห้าเพื่อนๆนะคะที่จะลงทะเบียนนะคะ เข้าใช้นะคะ เข้าใช้ในส่วนของโครงการนี้นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ เข้าไปลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีเวลานะคะจำกัดอยู่นะคะ เวลานะคะ หกนาฬิกาของวันที่ สิบหก นะคะ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะที่เข้าไปลงทะเบียนนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะ อ้าว แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ไงว่าเพื่อนๆอยู่ในสิทธิ์ที่สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิทธิ์นะคะของผู้ที่สามารถเข้าไปลงทะเบียนนะคะ คนละครึ่งนะคะ ตัวเนี้ย สิทธิ์ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆนะคะ มีใครบ้างที่จะได้รับ สำหรับวิธีการลงทะเบียนนะคะ เข้าสู่ ดับเบิลยู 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 นะคะ คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ ก็คือเรานะคะเข้าสู่ ดับเบิลยู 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็กรอกรายละเอียดนะคะ ลงทะเบียนนะคะ ให้เรียบร้อย หลังจากเพื่อนๆลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส ค่ะ ส่งมายืนยันนะคะ ในโครงการคนละครึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ดำเนินการในการติดตั้งนะคะ แอปเป๋าตังนะคะ เพื่อรับสิทธิ์ตัวนี้นะคะ และก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ หลังหลังจากที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็ถ้าเกิดสมมตินะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ได้สิทธิ์ตัวนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีการยืนยันเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้มีการใช้สิทธิ์นะคะ ภายใน สิบสี่ วันนะคะ เป็นระยะเวลาเนี่ย สิบสี่ วันนะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ นะคะ ตัดสิทธิ์ตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็เปิดลงทะเบียนให้ สำหรับประชาชนนะคะ ที่จะต้องการ เข้ามาใช้สิทธิ์ตัวนี้เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ท่านใดที่ได้สิทธิ์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ส่วนสิทธิพิเศษตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเราได้สิทธิ์แล้วเนี่ย เราจะใช้สิทธิ์อย่างไรนะคะ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างถึงจะไปช็อปร้านค้าตรงไหนที่เออนะ เราได้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เรายังยังไปช็อปร้านค้าไม่ถูกเลย ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมค่ะ เดี๋ยวป๊อปจะมาได้สิทธิ์ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่ได้สิทธิ์ตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปใช้ที่ร้านค้าที่มีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เงื่อนไขค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะมีกลุ่มบุคคลทั่วไปค่ะ แล้วก็ผู้ที่ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อยู่ สิบ ล้านคนนะคะ ซึ่ง เงื่อนไขเนี่ยก็จะมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะสำหรับคนที่จะลงทะเบียนได้นะคะ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยจะช่วยในการสมทบทุนเงินนะคะ อยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีช่องทางไหนบ้างนะคะ ที่เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ตัวนี้อ่ะเรามีเงิน สามพัน บาทอยู่ในกระเป๋าแล้วรัฐบาลช่วยในส่วนของการออกคนละครึ่งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใช้เงินอย่างไรบ้างนะคะ และในการใช้เงินนะคะ เดี๋ยว Poppy จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลาเราจะไปใช้เงินนะคะ สมมุติว่าเราไปซื้อของนะคะ สินค้าตัวนั้นมูลค่า สองร้อย บาทนะคะ ก็ในส่วนของรัฐบาลนะคะ ก็นะคะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินค้า สองร้อย บาทนะคะ รัฐบาลจะออกให้ หนึ่งร้อย บาท ส่วนอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ ตัวของเรานะคะ เป็นคนออกเองนะคะ ที่เราเติมเงินไว้ในแอปเป๋าตังอะค่ะ ก็คือเราจะต้องออกในส่วนนั้นเองนะคะ และถ้าเพื่อนๆถามว่า อ้าว แล้ว ได้น้อยจัง แล้วเพื่อนๆอ่ะจะซื้อสินค้ามากกว่ามากกว่ามูลค่าในในเงินที่รัฐบาลให้ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จะต้องออกเองนะคะ ก็คือรัฐบาลก็จะช่วยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนหนึ่ง แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อคนและต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจนะคะ ในส่วนของสิทธิ์ที่เพื่อนๆจะได้รับด้วยนะคะ จะได้ใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องนะคะอ้าว นิดนึงค่ะ ในส่วนของวันละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อวันต่อคนนะคะ ตัวนี้ก็ สิทธิ์ระยะเวลาเนี่ย ระยะเวลาคือไม่ได้จำกัดนะคะ ก็คือระยะเวลาก็คือตามโครงการเลยนะคะ แล้วก็สิทธิ์ตัวนี้ค่ะ ตลอดระยะเวลาโครงการเนี่ย ต่อคนจะได้ทั้งหมดอยู่ สามพัน บาท สมมุตินะคะว่าเพื่อนใช้เงินวันละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ หรือว่าวันละ สองร้อย บาท ใช้สิทธิ์ในส่วนของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของรัฐบาลเนี่ย ก็คือรัฐบาลจะให้เพื่อนๆน่ะ คนละร้อยอ่าสมมุติว่าวันละร้อยนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้ใช้สิทธิ์อยู่ประมาณ สามสิบ วันหากเพื่อนๆใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายวันละ สองร้อย ทุกๆวันนะคะ รัฐบาลก็จะช่วยเพื่อนๆทุกวันนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะ ก็ลองทำความเข้าใจกันดูนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้ คือ Poppy ก็อยากจะถ่ายทอดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะได้มาจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ เพราะว่า อยากจะช่วยกระตุ้นในส่วนของเศรษฐกิจบ้านเรานะคะ ก็คือเศรษฐกิจทั่วประเทศเลยแหละ ให้เจริญเติบโตไปได้นะคะ Poppy เชื่อว่าถ้าหากสมมติว่าเศรษฐกิจไปได้นะคะ ทุกๆคนก็จะเดินหน้าไปได้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องทางการ เพื่อนๆสำหรับนะคะช่องทางใช้สิทธิ์นะคะเรามาดูช่องทางใช้สิทธิ์ในเงินวงเงิน สามพัน บาทที่รัฐบาลให้กันดีกว่านะคะวงเงินใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ สามพัน บาทเนี่ยค่ะได้แก่ร้านค้านะคะร้านค้าร้านอาหารนะคะทั่วไปนะคะเครื่องดื่มทั่วไปนะคะร้านแผงลอยนะคะโอ้ยพูดลิ้นพันอีกแล้วนะคะร้านโชห่วยนะคะแล้วก็ร้านค้านี้นะคะป๊อปบอกเลยว่าไม่รวมร้านค้าที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็ไม่ใช่ร้านค้าที่เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะไม่ใช่ร้านที่เป็นแฟรนไชส์นะคะ ร้านสะดวกซื้อที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือหมายถึง เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมรายการนะคะแล้วก็ไม่รวมในส่วนของแผงลอยลอตเตอรี่ต่างๆอันนี้คือแผงลอยนี่หมายถึงว่าแผงลอตเตอรี่นะคะแผงลอตเตอรี่นะคะร้านที่ขายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะคะยาสูบนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการบริการต่างๆนะคะ พวกนี้ไม่ได้ร่วมในส่วนของรายการของเงิน สามพัน นี้ที่รัฐบาลจะให้ไปจับจ่ายใช้สอยนะคะส่วนร้านนะคะที่ร่วมในการจับจ่ายใช้สอยก็อย่างที่แจ้งข้างต้นก็เป็นร้านแผงลอยร้านโชห่วยนะคะร้านเครื่องดื่มร้านอาหารทั่วไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะร้านเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะที่เราสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้ก็จะเป็นร้านที่เข้าร่วมนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ถุงเงินนะคะที่เข้าร่วมร้านค้าต่างๆนะคะก็จะต้องเข้าร่วมนะคะกับธนาคารกรุงไทยนะคะเพื่อนะคะรับสิทธิ์แล้วก็เปิดสิทธิ์ในส่วนของ แอปถุงเงินนะคะตัวนี้มาเวลา ลูกค้ามานะคะเพื่อจะมารับชำระนะคะก็ ชำระผ่านเข้าแอปเงินตัวนี้นะคะสำหรับร้านค้าค่ะพี่ๆร้านค้านะคะที่ยังไม่ได้เข้าในส่วนของโครงการนี้นะคะยังสนใจนะคะที่จะเข้าในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะคะซึ่งมาเป็นร้านค้าที่ให้บริการนะคะในส่วนของโครงการคนละครึ่งนี้นะคะก็สามารถค่ะสามารถเข้าไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะคะภายในช่วงตั้งแต่เขาจะเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะให้ทางพี่ๆร้านค้านะคะอย่าลืมย้ำนะคะพี่ๆร้านค้าที่ไม่ได้จดเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็เซเว่นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็เข้าสามารถเข้าไปติดต่อนะคะได้ที่ธนาคารกรุงไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะคะสามารถเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับพี่ๆร้านค้านะคะที่ มีการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่โครงการที่แล้วชิมช็อปใช้โครงการเราเราไม่ทิ้งกันเราเที่ยวเอ่อมันจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะโครงการที่พี่ๆร้านค้านะคะเคยเข้ามาแล้วแล้วก็มีแอปถุงเงินก็เรียกถุงเงินนะคะมีแอปถุงเงินแล้วนะคะพี่ๆก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนนะคะที่แอปธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะก็สามารถที่จะ เปิดให้บริการได้ปกตินะคะแต่สำหรับร้านค้าใหม่ๆนะคะที่ยัง ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็อยากจะเข้าไปลงทะเบียนนะคะอยากจะมาช่วยนะคะช่วยคนละไม้คนละมือกันนะคะก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสามนะคะอยากให้พี่ๆนะคะเพื่อนๆร้านค้านะคะก็ช่วยๆกันนะคะเราจะได้จับมือไปด้วยกันนะคะสำหรับร้านค้าต่างๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็ถ้าเกิดสมมุติเราไม่มั่นใจนะคะไม่มั่นใจว่าเออเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นะคะในเกณฑ์ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้หรือเปล่านะคะก็สามารถนะคะทักมาใน inbox ของ Poppy นะคะเดี๋ยว Poppy จะตอบให้นะคะว่าของร้านค้าของพี่นะคะเข้าร่วมโครงการได้หรือเปล่าเข้าข่ายในการเข้าร่วมโครงการได้หรือเปล่าหรือเพื่อนๆนะคะจะเข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะใกล้บ้านหรือว่าจะโทรสอบถามนะคะที่ธนาคารกรุงไทยได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะคะสามารถโทรไปสอบถามได้นะคะแล้วก็จะได้ไม่ไปแล้วก็เสียเที่ยวกันนะคะยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะพี่ๆคนละลืมนิดนึงค่ะเดี๋ยวขอแจ้งนะคะสำหรับพี่ๆร้านค้านะคะที่ไปเข้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้แอปในส่วนของถุงเงินมาแล้วนะคะก็ถ้าเกิดพี่เข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สามารถที่จะวันที่ยี่สิบสามเนี่ยที่เขาเปิดให้ลูกค้าสามารถที่มาจับจ่ายใช้สอยได้แล้วเนี่ยนะคะก็เวลาเขามาใช้บริการในร้านเราอะค่ะก็เงินนะคะในส่วนที่รัฐบาลออกให้นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นนะคะจะถูกโอนนะคะจะถูกโอนเข้าในส่วนของแอปนะคะถุงเงินตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้นะคะของพี่ๆร้านค้าในวันถัดไปนะคะซึ่งพี่ๆร้านค้านะคะก็ น้องก็อยากจะให้พี่ๆร้านค้านะคะเข้าไปร่วมโครงการกันเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะคะอยากจับจ่ายใช้สอยอะไรนะคะก็สามารถที่จะซื้อง่ายขายคล่องนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโครงการนี้ค่ะจัดมาเพื่อเพื่อพี่ๆประชาชนทุกท่านนะคะก็ขอฝากนะคะวันเริ่มลงทะเบียนในส่วนของ โครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการเข้าลงทะเบียนนะคะเพื่อรับสิทธิ์คนละครึ่งนี้นะคะย้ำค่ะว่าวันที่สิบหกนะคะตุลาคมสองห้าหกสามค่ะเพื่อนๆเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะจนถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะและหลังจากที่เพื่อนๆนะคะเข้าไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะจากนะคะโครงการคนละครึ่งนะคะจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันหลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมเลยนะคะโหลดแอปเป๋าตังมานะคะโหลดแอปเป๋าตังตัวนี้มานะคะแล้วก็ทาง โครงการคนละครึ่งนะคะจะให้เริ่มใช้จ่ายนะคะผ่านแอปเป๋าตังตัวนี้ได้ในวันที่ ยี่สิบสาม ถูกต้องค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ ย้ำค่ะ ขอย้ำเพื่อนๆนะคะ พี่ๆทุกท่านนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ อย่าทิ้งไว้นานนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆทิ้งไว้ สิบสี่ วันนะคะ บอกเลยว่าทางโครงการจะตัดสิทธิ์เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เปิดสิทธิ์ให้เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่ทันในวันที่ สิบหก นะคะ ก็เปิดรับลงทะเบียนเพิ่มเติมเข้ามาให้ได้ใช้สิทธิ์กันนะคะ เพราะว่าฉะนั้นสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดค่ะ ต้องรีบใช้กันนะคะ อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็อยากให้พี่ๆร้านค้าทุกท่านนะคะ เข้าไปร่วมกันเยอะๆนะคะ และก็โครงการนี้นะคะ อย่างที่แจ้งเน้นย้ำไปนะคะ ว่าหลังจากที่เพื่อนๆเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว มีการจับจ่ายใช้สอยแล้ว ทางโครงการคนละครึ่งนะคะ จะโอนเงินนะคะ เข้านะคะในส่วนของพี่ๆร้านค้านะคะ เป็นวันถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ไปร่วมนะคะ ในส่วนของโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ และถ้าหากมีอะไรนะคะที่อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยว Poppy นะคะจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปค่ะ อี พี หน้านะคะ อี พี หน้า Poppy จะมาแนะนำในส่วนของการโหลดแอปเป๋าตังอ่า แอปเป๋าตังจริงๆถามว่าคนก่อนๆพี่ๆก่อนๆที่เคยใช้ชิมช็อปใช้นะคะ หรือร้านสะดวกที่จะเป็นร้านสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็อาจจะมีแอปตัวนี้อยู่แล้วนะคะ หรือพี่ๆบางส่วนที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ทราบในส่วนของการโหลดแอปนะคะ มือใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมในคลิปต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยว Poppy จะสอนวิธีการโหลดแอปเป๋าตังค่ะ แอปเป๋าตังเป๋าตังโหลดง่ายๆค่ะ ทำได้ง่ายๆมากนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้เพื่อนๆโหลดนะคะ แล้วก็ดำเนินการติดตั้งนะคะ แอปตัวนี้ค่ะ จะช่วยให้เพื่อนๆสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยว Poppy นะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะว่าถ้าสมมุติว่าถูกใจนะคะ อยากจะติดตามและไม่พลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งกริ๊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 งให้ Poppy ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ Poppy ฝากช่อง Poppy The Youtuber Kiss ด้วยนะคะ ยังไงขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้เด็กคนนี้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ค่ะ Poppy ก็ขออนุญาตนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยว Poppy จะมานะคะ อัปเดตเพิ่มให้ แล้วก็จะแชร์นะคะ จะแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Poppy ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ